โอ้โห แตกกระจายครับน้ำไม่เหลือเลยครับ โอ้โหเป้า นิดเดียวนะครับนี่เป้าเล็กนิดเดียวครับน้ำแตกกระจายไม่เหลือเลยครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตาม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตาม
อันนั้นทำอะไรครับพี่หลิว
ก็ทำด้ามปืน
กลับมาอีกแล้วนะครับ
จาก ใช่ครับสองลุงครับ
กับปืน เล็กของพี่หลิวแล้วก็ปืนใหญ่ของผมครับ
ยังมีปืนใหญ่เลยครับ
ครับมีปืนเล็กกับปืนใหญ่ครับ
แค่ปืนเล็ก
พี่หลิวปืนเล็ก
เอาให้รอดก่อน เดี๋ยวเราจะทำจากนี่ครับ
ทำจากอะไรครับ
ไม้ไผ่ครับเราจะทำเป็นปืนยิงปลาครับ
พันธุ์อะไรครับไม้ไผ่นี่พันธุ์อะไรครับ
อ๋อนี่นะครับเป็นพันธุ์ ไทยครับ
พันธุ์ไทยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ไม้ไผ่พันธุ์ไทย
ครับ
ชิ่งก้งกัว มีโตเจียว ครับ นี่ ตอนนี้ได้ก็ตัด กิ่งก้านสาขาออกครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ ให้มันสวยๆนะครับ นี่คือ
อ๋อนั่นเป็นด้ามจับนะครับนั่น
ใช่ครับผมโอ้โห
โอ้ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเนาะ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวเราจะทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรยิงได้ครับเชื่อผมกับซุนยันหากับริวเออร์ครับแล้วจะ
โอ้โห ครับ
เออร์ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับนั่นทำอะไรครับ
เอาไปทำไกปืนครับจากไม้ลิ้นจี่ครับ
อ๋อ เป็นไกปืนนะครับ
ครับผม มุดดำครับ เราจะเอาแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้ทำไมตัดมาเยอะจังเลยครับ
มัน ไม่ได้เลย เอาตรงนี้ก็พอครับ เอาแค่นี้ครับ
ครับโอเคครับ
ไม่รู้ตัดเข้ามาทำไมเหมือนกันครับ
ครับกกอะไรครับนั่น
กกอย่างนี้เหรอครับ กกออกครับ
ครับ
ก็ทำเอาตัด กกให้มันปุดอย่างนี้นะครับ
ครับ
พอมันปุดแล้ว เราก็จะได้มาอย่างนี้ครับ นี่ครับมันจะได้ปกกระเดืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูครับเอาทำอย่างกับผมบอกก่อนนะครับแบบนี้นะครับ จากลิ้นจี่ครับ
ถ้าไม่ใช่ไม้ลิ้นจี่นี่ใช้อันอื่นได้ไหม
ไม่ได้จ่อครับ
อ๋อครับครับ
ครับผม
ครับโอเคครับ
ครับ
ตัดมาทั้งต้นเลยเอาใช้นิดเดียวเหรอครับใช้ตรงไหนใช้ตรงไหน
สรุปแล้ว
ใช้ตรงไหนครับ
<laughs> ที่แบบเมื่อกี้ครับแบบนี้ไหมไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาแค่นี้พอ
ใช้ตัวไหนครับประกบยังไงครับลองประกบดู
เดี๋ยวเราจะเอามาประกบนี้เดี๋ยวประกบแบบหนีบอย่างนี้ครับนี่ นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวทำต่อครับ
ครับผม ครับ
พระเอกของเราครับ ยางวงใช่ครับหรือว่าคุณซุนก็เรียกว่า
ยางวง
หนังว้องครับ
ยางรัดยางรัด
หนังว้องครับ
ยางรัด
หนังว้องครับคุณเรียกอยู่ครับเอาหนังว้องมาให้กูหน่อยเมื่อกี้ผมบอกอยู่ครับ
เอาครับ
ยางวงนะครับ แล้วก็ นี่ครับง่ายๆครับ เด็กอนุบาลยังทำได้นะครับปืนของพี่ซุนกับพี่ดิวครับ
เอาไม้ลิ้นจี่มาประกบกับไม้ไผ่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็รัดด้วยยางวงนี้แล้วทำไมมันไม่ได้ครับ อ๋อ น่าจะต้องอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้ครับ
มัดให้มันแน่นๆครับตรงนี้ จะเป็นตัวปล่อย กระสุนเนาะ
ใช่ครับ
กระสุนของเราใช้เป็นอะไรครับพี่หลิว
ไม้ไผ่หมดเลยครับ
กระสุนไม้ไผ่
แต่ลูกดอกของเราจะเป็น ซี่รถจักรยาน จะได้แหลมๆนะครับยิงปลาครับโอ้โหดำน้ำใส่หน้ากากยิงปลาครับ เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นี่ ชับรัดก่อนนะรัดไปเรื่อยๆครับรัดไปครับ ครับรัดไป
ครับผมอันนี้มัดเรียบร้อยเนาะ
นี่ครับเนี่ยใช้นี่ครับหนังสติ๊กเก่าๆนะครับ แล้วก็มัดกับตรงนี้แค่นั้นเองครับ
ครับแล้วก็ดึงไป
มากับยางวงนี่แหละครับ
แล้วก็ดึงไปครับ
นะครับเดี๋ยวมันก็จะมาเกี่ยวกับลูกดอกนี้ก็ยิงปลาน้อยๆได้
อ๋อครับปลาซิวได้ไหม
โอ้โหแม่นเกินไปไหม
ปลาหางนกยุงอ่ะ
แม่นเกินไปหรือเปล่า
อันนั้นทำอะไรครับนั่น
ตอนนี้เราทำลูกกระสุนครับเป็นลูกดอกครับอาบยาพิษนะ
อ๋อ
ก็ทำจากเศษไม้เก่าๆไม้ไผ่ครับ เก็บมาจากนี่ครับรั้วที่ยายเขาทำรั้วไว้นะครับ ก็มาทำ
เหลาแล้วครับเหลายังไง
มันแหลม เหลา เดี๋ยวก็ทำไปครับเดี๋ยวจะทำบากนี่ครับ
อ๋อครับบากด้วยเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะทำแบบไหนเดี๋ยวทำเสร็จให้ดูนะ
ครับ พี่หลิว เหลาไม้แล้วครับ ทำเป็นลูกดอกเนาะ
ครับผม
แล้วจะบักตรงไหนครับบันอะบันตรงไหน
บักตรงนี้ครับเดี๋ยวบักเข้าไปครับเดี๋ยวบัก
ทำเป็นบักเนาะ
นี่พี่ซุนดูนะ
ครับ
เนี่ยนี่ที่สุภาษิตไทยที่เขาบอกอะรอเราอะ
ครับอ๋อรอเหลา
ใช่ รอเหลา
นี่รอนะครับ
รอเหลา
นี่เหลา
ใช่ รอเหลา
เอาสมองส่วนไหนคิดครับเนี่ย
สมองสตรีเราเลยครับ ตอนนี้พี่ซุน
ครับ
นี่ก็ได้อย่างนี้แล้วนะ
โอ้โห ปืนไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่นี่เราก็
ตรงนั้นเป็น
ลำกล้องที่จริงต้องเป็นไม้ไผ่นะแต่เราขี้เกียจไปตัดเราก็เอา
ลำกล้อง ครับ
อะไรเนี่ยท่ออะไรไม่รู้เนี่ย
ครับ
ที่วางเรียราดตรงนี้มันจะได้ลักษณะนี้
ปืนไม้ไผ่นี่เป็นอะไรกับคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อครับ
เป็นญาติกันนะครับเพราะ
ญาติกันนะญาติห่างๆครับ
ญี่ปุ่นกับคนไทยเนาะ เขาน่าจะมาพูดเขาน่าจะซี่กันครับ
ครับ
นี่ครับได้มาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไกปืนครับนี่
เอาลองเอาบรรจุครับบรรจุกระสุนครับ
เดี๋ยวกันสิครับ โอ้คุณไม่ทำลูกดอกกันเหรอครับลูกดอกก็นี่ครับนี่
ครับ
เราให้รอเราอะแบบนี้ครับ
ครับผมครับ
บากตามนี้ครับพี่ซุน
ครับ
แล้วก็เสียบอย่างนี้ครับพี่ซุนครับ
ครับผม
นี่ฮะโอ้โหเด็กอนุบาลทำเป็นนะครับนี่ นี่ครับหนีบเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม
อืมครับครับ
ก็ใส่มาแล้วครับนี่
โอเคครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราเสริมลูกดอก
อ๋อครับเสริมคมเนาะ
นะ ครับเสริม
เสริมกรงเล็บ
ไอ้ลูกดอกอาบยาพิษครับพี่ซุน
ครับ
เราจะใช้เหล็กแบบนี้นะครับพี่ซุนครับ นี่ครับ
ทำมาจากอะไรครับ
ซี่รถจักรยาน เราก็ตัดมาครับเอายาวๆนะครับถ้าปลาตัวใหญ่ก็เอายาวๆแต่เรายิงปลาเล็ก
อ๋อครับ ครับ
เราแม่น
ครับผมครับ
แล้วก็จะเอามามัดตรงนี้ครับนะครับ แบบนี้เสริมปลายนะครับเสริมปลายอย่างนี้ครับพี่ซุนครับนี่ มาส่องตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็พระเอกของเราก็คือหนังยางครับหมุนครับ
อ๋อโอมามัดเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวก็
ครับผม
เรียบร้อยเอา
เดี๋ยวให้ดู
สาธิตการมัด
ก็มัดอย่างนี้เลยครับพี่ซุนไม่มีอะไรเลยครับเนี่ย ก็มัดสองอันอย่างเงี้ยครับเนี่ยแล้วก็พันพันพันครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวให้ดูครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทดลองกันเลยเนาะ
เพราะ มันมัดยากครับ
อ๋อตอนนี้มัดเนาะเป็นสองดอกเนาะ
ครับ
ก็คือว่าไอ
เราจะใช้ซีรถจักรยานสองอันสามอันสี่อันแล้วแต่ครับแต่ขี้เกียจครับพอดี
เป็นลูกดอกแบบสองอัน
ที่จริงต้องใช้สามครับคล้ายๆฉมวกแบบนี้ครับ
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับแต่นี่เราใช้สองอันก็พอแล้ว
พอขี้เกียจครับเพื่อนเอาไปทำยังไงก็ได้ครับให้มัน แล้วก็พันอย่างเงี้ยครับนี่
ครับ
ไม่มีอะไรเลยครับง่าย
เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบการยิงเลยเนาะ
ๆใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อครับในการทดสอบ การยิงครับ ปืนไม้ไผ่
ใช่ครับปืนยิงปลา
ยิงปลา ทำมาจากไม้ไผ่ ปืนยิงปลาไม้ไผ่
ที่สุญญตหาครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
โอ้โห
นี่ครับ ผมซุนหลิวเอเลอร์และสุญญตหาก็ได้ทำ ปืนสำหรับน้องๆครับเอาไปยิงปลาที่น้ำแบบนี้ครับน้ำเนี่ยครับ
น้ำคลองน้ำคลอง
ใช่ครับยิงได้ครับ
น้ำลำธารเนาะ
เนี่ยครับใช่ครับหากินมาเยอะแล้วนะครับสมัยนั้น
ครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบการยิงโดยที่เป้าเป็นอะไรครับ
ก็เป็น
น้ำเขียว
น้ำเขียวครับ
น้ำเขียวเฮลบูบอยเนาะ
ไม่ใช่ครับน้ำเขียวจากใบไม้ครับ
<laughs> โอ้ ขายหน้าขายตาเลยว่ะ
ไอ้ซุนเป็นคู่แปลงครับ นะครับ
ครับเดี๋ยวเราทดสอบการยิงนะครับ
นี่นะครับลูกดอกนี้ครับใส่อย่างนี้ครับ
โอเคครับ ครับ
เอามาเสียบตรงนี้นะครับ
ครับผม
ครับนี่กับไกลครับ
เดี๋ยวเราจะยิงนะครับ
แล้วก็ขึ้นลำครับไม่
ครับอย่าหันไปทางที่มันมีคนนะครับ
ครับขึ้นลำก่อนนะครับ
มันอาจจะลั่นได้ครับ ครับ อือหือ
ไปแล้วนะครับ เรายิงนะครับ
ครับ โอ้โห แตกกระจายครับน้ำไม่เหลือเลยครับ โอ้โหเป้า นิดเดียวนะครับนี่เป้าเล็กนิดเดียวครับน้ำแตกกระจายไม่เหลือเลยครับ โอเคครับผมถือว่าใช้ได้ครับปืน อันนี้ครับ นี่ครับพี่เดี๋ยวลาไปก่อนครับ จากคลิปนี้ครับลาเลยครับ
ครับผม หลิวเลยครับกับซุนยัตหาครับคอมซุนหลิวคอมเมดี้ครับลืมช่องมา
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ไม่ได้เจอกันนานเนาะเรากลับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ 2 เท่าครับกลับมาแล้วครับ
ไม่ใช่ครับหนึ่งลุงกับหนึ่งหนุ่มครับลุงมีคนเดียวครับ
ลุงซุนครับ
ครับผม
นี่ฮะ เอาไปดัดแปลงกันได้ครับง่ายๆครับ
ครับโอเคครับ ถ้าชอบช่องเราทำยังไงครับ
กดไลค์กดแชร์ครับขอครับ
ครับ
เพื่อนทำมาหากินนะครับ
ครับครับครับ ดูอนาถาไงไม่รู้เนาะ
ก็อนาถาโปรดักชั่นนะครับบริษัทของเราครับผมเหมือนเดิมครับผม
ครับผมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับผมไปครับ
บ๊ายบายครับ